สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคน ขอบคุณนะคะสำหรับ การรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเสมอนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าไพ่เนี่ยเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ มีไพ่สามกองนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างนะคะ ให้คุณมองไปที่อนาคตของคุณ ด้วยความมั่นใจไม่ต้องกลัวนะคะ ตัดสินใจ ด้วยความรู้สึกมีความหวัง อย่ากลัว สร้างแรงบันดาลใจ ความเชื่อมั่น ความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ เรียกว่าคุณเนี่ย คุณจะคว้าโอกาสนี้เอาไว้ เหมือนคุณกำลังรออะไรบางอย่างที่มันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ใช้ความอดทน ความพยายาม ไม่ต้องสงสัยนะคะ ความรู้สึกตัวตนจริงๆของคุณ อย่าลังเล เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนวิธีคิด สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง อย่ากลัวที่จะทำอะไรนะคะ ให้อิสระกับตัวเอง ใช้ทักษะแล้วก็ความสามารถที่คุณมีค่ะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวก็ได้ ในสิ่งที่คนอื่นไม่มีนะคะ คุณควรใช้เวลากับ เรื่องบางเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ กับช่วงเวลาของคุณ เก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณมีความรู้สึกดีๆ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องกลัว สร้างความมั่นใจนะคะ เก็บไว้เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า ไม่ต้องเร่งรีบกับตัวเองอะ เพียงแค่รู้สึกว่าเรามีความมั่นใจ ความคิดเชิงบวก อะไรต่างๆ มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าคุณไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือสิ่งที่มันเป็นปัญหามากเกินไปนัก ก็เชื่อว่าคุณสามารถที่จะตรวจสอบ ดำเนินการหรือทำอะไร ที่ให้ชีวิตคุณได้ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเลนะคะ อย่าเสียเวลาเปล่าค่ะ บางสิ่งมันมี เขาเรียกว่ามันมีบางอย่าง บางสิ่งที่มันสำคัญ กว่าในชีวิตของคุณนะคะ แทนที่คุณจะต้องมานั่ง มานั่ง มานั่งคิดหรือตีความว่ามันจะดีไหม มันมีความหมาย มันไม่อะไร ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำเชื่อมั่น แล้วก็เชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะ ไม่มีอะไรต้องกลัวค่ะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ กองที่สอง เขาเรียกว่าการจัดการกับคนรอบข้างเนี่ย บางครั้งบางทีมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับคุณนะคะ ในสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ย คนหลากหลายประเภทที่อยู่รอบตัวเรานะ ทุกคนบนโลกใบนี้มัน มันมีความกังวลทั้งนั้นแหละค่ะ แค่จะมากหรือจะน้อยแค่นั้นเองนะ แล้วก็ไอ้ความยากลำบากของตัวคุณเนี่ย บางครั้งบางทีคุณควรให้ความสนใจเป็นพิเศษแต่ว่าอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดี มันเป็นพลังงานลบ ก็ละทิ้งมันไปบ้างก็ได้นะ ไม่ต้องเก็บมาคิดเยอะนะคะ บางทีการ การที่คุณรู้สึกว่าการเข้าถึงความเป็นไปได้ในโอกาสใหม่ๆนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้น มองอะไรอย่างเป็นกลางนะ ไม่มากไม่น้อย แล้วก็เชื่อว่าคุณ คุณสามารถจะเห็นบางอย่างที่มัน มันท้าทายคุณ มันมาพร้อมกับ เอ่อ ความไม่สบายใจ ความตึงเครียดนะคะ ความท้าทายที่มัน มันมาพร้อมกับสิ่งที่มันจะต้อง สภาวะที่มันกดดันนิดหน่อยนะ อดทนนะคะ กับตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง มองไปข้างหน้าค่ะ การวางแผนอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญในตอนนี้นะ เห็นใจนะคะ แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะ ให้โอกาสตัวเองบ้างนะคะ เพื่อได้ลองทักษะใหม่ๆ สำรวจทั้งเรื่องของคุณนะคะ ความเป็นไปได้ แล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้น ตีกรอบ เขาเรียกว่าการ การตีกรอบตัวเอง ให้มีระเบียบวินัยหน่อยนะคะ อย่าออกนอกลู่นอกทางเยอะ คิดด้วยว่าตัวเองจะต้องจำกัดลิมิตของตัวเองได้แค่ไหนนะ เพื่อให้ทำอะไรได้บรรลุเป้าหมายในระยะยาวนะคะจุดเริ่ม เขาเรียกว่า คุณรู้ว่าวันเนี้ย คุณจะทำในสิ่งที่คุณต้องการเพียงแค่นั้น แต่หัดใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะคะ ทำน้อยลงแล้วก็โฟกัสมากขึ้น ไม่ต้องนึก เขาเรียกว่าพะวงหน้าพะวงหลัง มือขวาก็จะทำ มือซ้ายก็จะทำ เลือกที่ตัวเองเป็นลำดับแรกๆ ทำอะไรก่อน อะไรหลังนะคะ จัดลำดับความสำคัญหน่อยนะคะ แต่ในยะนึงคือ ถ้าอะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิดถูกต้องไหม เพียงแค่ปล่อยให้ชีวิต หรือปล่อยให้สิ่งสิ่งนั้นมันมาหาคุณค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วธรรมชาติของคนเราสิ่งต่างๆ มันจะเข้ามาหาเรานะคะ แต่ในทางที่ดีที่สุดคือ สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้มีอิทธิพลกับกับความรู้สึกของคุณมากนะ เพียงแต่ว่าเขาเรียกมันเหมือนสำนวนบางอย่างที่มันจะบอกว่า เออ อะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิด เหมือนฝนจะตก มันก็ตก รถจะติด มันก็ติดนะคะ เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้บางอย่างมันมันเหนือความคาดหมาย มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่า คุณพร้อมที่จะลุยไหม ดังนั้นคุณไม่ควรพลาดโอกาสนี้ มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณสามารถจัดการกับมันได้ มันจะเข้ามาหาคุณนะคะ พร้อมที่จะรับมือจัดระเบียบทางความคิดของตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าคุณจะทำมันได้ คุณพร้อมเสมอ เป็นกำลังใจให้นะคะดอกไม้นี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็น มันเป็นสัญชาตญาณบางอย่างนะ ที่มันอยากจะบอกคุณนะคะ มันอาจจะทำให้คุณ เขาเรียกว่า ข้ามบางอย่าง หรือมองบางอย่าง บางช่วงที่มันอาจจะแบบขาดหายไป ช่วงเวลาของความเงียบนะ ให้คุณฟังเสียงตัวเองบ้างนะคะ เสียงหัวใจของคุณว่ามันพูดว่าอะไรฟังเสียงข้างในตัวเองอะค่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามัน มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังมองหาอยู่อะ แค่คุณเหมือนว่าถ้าเราฟุ้งซ่าน เราจะนึกไม่ออกว่าเราจะทำอะไร เหมือนกับว่าเราไม่มีหัวใจกับความรู้สึกอยู่กับตัวเรา มันไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีสติกับตัวเอง ให้มอง และอยู่กับตัวเองบ้าง ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ การอยู่กับตัว ตัวเองบ้างเนี่ย อยู่คนเดียวบ้างเนี่ย คิดทบทวนความรู้สึกของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะ มันมีแนวคิด หรือเส้นทางใหม่ๆที่มัน มันเกิดขึ้น มันอาจจะดีกว่า และมันจะถูกต้องด้วย คิด วิเคราะห์นะคะ แล้วก็สังเกต อย่างนี้ค่ะ แต่ให้มองว่าอะไรมันเป็นตัวการ แล้วมันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกความรู้สึกนี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ความรู้สึกบางอย่างของคุณนะคะ หาตรงกลางนะคะ ระหว่างด้านดีแล้วก็ด้านลบ อยู่กับตัวเองมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่มันสำคัญสำหรับคุณเป็นลำดับแรกในตอนนี้นะ ให้เหตุผลนะคะ แล้วก็เข้าใจถึง ถึงความรู้สึกว่าประสบการณ์ในอดีตน่ะ มันอาจจะช่วยคุณได้ แต่มันไม่ได้ตัดสินว่ามันจะเหมือนกับที่ที่ผ่านมา นึกออกไหมคะ คนเรามักจะเอาประสบการณ์เป็นบท เป็นบทเรียนในการเรียนรู้ แต่บางครั้งบางทีผลลัพธ์มันอาจจะไม่เหมือนอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้นะรู้สึกไหมคะว่าทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขอะค่ะ ดังนั้นบางทีการที่คุณอยู่กับตัวเองตอนนี้มันอาจทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะคะ อย่ารอนะคะให้ถึงช่วงเวลาที่มัน มันจะต้องให้เวลากับมันหน่อยนะคะ ทำให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะในเวลาอื่น คุณอาจจะทำอะไรหลายอย่างนะ แต่ในวันนี้มันบางครั้งบางทีมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่มันเหมาะสมนะในการตัดสินใจบางอย่างนะ มันจะต้องเป็นวันอื่น วินาทีอื่น มันไม่ใช่ตอนนี้ ดังนั้นตอนเนี้ยคำแนะนำที่ดีคือการที่คุณอยู่กับตัวเองอะถือว่าเป็นเรื่อง เรื่องดีเลย โอเคไหม คุณนะคะไม่จำเป็นต้องหาคำ เขาเรียกว่าคำตอบ บางครั้งบางทีคำถามทั้งหมดมันอยู่ในตัวของมันเอง และคำตอบมันก็จะอยู่ในตัวของมันเองเหมือนกัน บางทีคุณต้องการใครสักคนนะ ที่มีความรู้เกี่ยวกับ ความรู้ความเข้าใจหรืออะไรต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งที่มันกำลังเป็นจุด จุดดำบางอย่างในใจคุณ บางทีเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะช่วยคุณได้นะคะ ดังนั้นตอนเนี้ยอย่าเพิ่งขอความช่วยเหลือใคร อยู่กับตัวเอง กำหนดประเด็นที่ตัวเองรู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก อะไรก็ตามนะคะ บางทีมันอาจจะช่วยให้คุณได้ ได้คิดได้ทบทวนอย่างละเอียดว่าคุณจะทำยังไง แล้วคุณจะสามารถขอความช่วยเหลือคนอื่นได้ หรือไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือคนอื่น แต่คุณอาจจะมีหนทางและวิธีการที่มันดีกว่านั้นเยอะเลย โอเคไหม เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆคน ทุกๆท่านจะผ่านเรื่องราวต่างๆ ไปได้อย่างแน่นอน